สวัสดีทุกท่าน พบกันอีกแล้ว กับพี่ชัยกีต้าร์สดนะครับ นี่แหละ กีตาร์สดไม่รู้สดจริงเปล่า <laughs> วันนี้จะมาพูด เกี่ยวกับเรื่องการใช้คาโป้นะครับน้องๆสำหรับท่านใดที่ ยังใช้ไม่เป็นคาโป้นะครับ จะบอกว่า มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ นี่ คือคาโป้เนี่ยมันจะมีหลายแบบ นะฮะแบบใช้ง่ายๆก็คือหนีบ อย่างนี้แล้วก็ลงไปเลยนะครับ มันช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นหนึ่งละ สอง เวลาที่เราไม่ต้องการคีย์นั้นแต่เราต้องการจับ pattern แบบนั้นนะ อันนี้พูดถึงคนที่มีพื้นฐานแล้วนะ แต่ว่าสงสัย บางคนอาจจะไม่รู้ได้ว่าคาโป้มันใช้ทำอะไรว่าเขาเอามาหนีบทำไม คนไม่รู้ไม่รู้จริงนะ เพราะตอนที่ผมเล่นใหม่ๆก็ไม่รู้เหมือนกัน จะบอกให้นี่ฮะ ยกตัวอย่างก่อน ยกตัวอย่างก่อนเลยนะ ตอนที่เราเล่นไม่มีคาโป้เนี่ยเราเคยแกะเพลงอะสักเพลงนึงก็ได้อะ อย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเพลงง่ายๆก่อนนะอย่างนี้ เห็นป่ะ แต่เผอิญว่าเสียงเราเนี่ยมันไม่เข้ากับ เพลงเนี้ย เข้ากับคีย์เนี้ย เราร้องไม่ได้อะ เพราะว่ามันสูงไป เราอยากจะเลื่อนคีย์สมมติคีย์ G อยู่นี่ แต่ว่าเราต้องการคีย์ A แต่เผอิญว่าเราแกะ ไอเนี่ยตรงนี้แล้วไงแล้วเราจะทำไงเนี่ย เงี้ย เราจะร้องคันนี้ร้อง วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอนึกถึงฉันบ้าง ไหมเนาะเธอเราต้องการให้คีย์มันสูงกว่านี้ เราต้องการเลื่อนไปคีย์ A แต่คีย์ A มันต้องจับอย่างเงี้ยหรืออย่างเงี้ยซึ่งเราจะทำยังไงอ่ะเราไม่ได้แกะ pattern นี้มาใช่ไหมเราอยากได้ pattern เดิม เราก็ใช้ตัวนี้นะครับคีย์ G อยู่นี่ คีย์ A ก็เลื่อนมาอีก คาโป้นี่ทาบเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวสอนเรื่องคีย์ด้วย ทาบเลยนะครับ มันห่างกันหนึ่งเสียงนะครับเราก็ทาบไปเลยครับนี่ คือจบแล้ว คีย์ G เราเคยจับอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนมาเฟส5เฟส5แล้วเราก็เล่น pattern เดิมได้เลยนะครับ เราก็เล่น pattern เดิมแบบเพลงก็ได้นะครับแบบนี้เลย แต่การย้ายคีย์ไม่ได้หมายความว่าเวลาคุณเล่นบนเวทีคุณจะ ย้ายคีย์เดี๋ยวนั้นโดยที่คุณไม่ได้ อันนั้นคือคุณอาจจะเซียนแล้วอะไรเงี้ยนะ บางทีเราก็หลงบาร์เหมือนกันนะเพราะว่าคอยิ่งคอในเข้ามามันก็ยิ่งเล็กพอเล็กปุ๊บนิ้วเราอาจจะพลาดได้เพราะว่า pattern ที่เราเคยแกะมาคอมันกว้างตรงนี้เราชินกับคอตรงนี้แต่พอตรงนี้เราชินกับการโซโล่อีกแบบนึงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้นั่นได้นะ ครับ เราก็อาจจะต้องทำความเข้าใจมานิดนึงหรืออาจจะ ซ้อมมาแล้วอะไรเงี้ย พอไปโชว์นิดนึง ไม่ใช่ว่าโอ้โห อยากเปลี่ยนเดี๋ยวนั้นก็เอาเดี๋ยวนั้นก็ได้ถ้าคุณมั่นใจพอนะฮะ ความผิดพลาดมันเกิดกันได้นะครับถ้าคุณแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้อะไรเงี้ยนะครับอ่ะ น่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะเรื่องคาโป้มันจะมีหลายแบบนะคาโป้เนี่ยไม่ได้มาขายของนะเนี่ย นี่ซื้อมาแพงอยู่นะเนี่ย700เนี่ยทำไปเล่นไปนี่เป็นไงไม่ค่อยได้ใช้หรอก บางตัวเนี่ยมันจะมีหนีบแค่3สายก็มีนักกีตาร์บางคนก็ ต้องการคีย์ที่มันแปลกเพี้ยนออกไปจากปกติอะไรเงี้ย นะ อาจจะเล่นง่ายสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือมาสอนเบื้องต้นเฉยๆนะครับให้ได้รู้จักกันไว้ว่าไอ้คาโป้เนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่หัดใหม่เนี่ย จับได้แต่คอร์ด G อย่างนี้นะครับ แล้วก็ AR ก็เล่นแต่คีย์นี้ก็ใช้แต่คาโป้อย่างนี้ท่าไปเลยนะครับคีย์ A เพลงนี้คีย์ A ก็จะเอา G อย่างเดียวเลยจับ pattern เดียวอย่างเงี้ย ไม่ได้นะฮะเพราะว่า น้องๆต้องฝึกคอร์ดทาบด้วยนะครับ บางทีเนี่ย คอร์ดทาบมีประโยชน์นะ นี่ วันนี้คาโป้พูดถึงแค่นี้ก่อนเรามาสอนเรื่องคีย์กันบ้างนะครับ เรื่องคีย์กันก็ จะบอกว่านี่เลยเรื่องคีย์นะครับ คีย์ C เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเอะอะทำไมสอนในคีย์ C คีย์ C นะครับ คีย์ C อย่างที่เคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆนานมาแล้วยังไม่ได้ลงนานแล้วนะคลิป คีย์ C เนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่จะเอาไว้อ่านโน้ตและมันจะต่อยอดไปคีย์อื่นได้คีย์อื่นได้เพราะว่าหนึ่งละ pattern สมมติ pattern สี่เหลี่ยมใช่ไหม คีย์อื่นมันก็อยู่คนละตำแหน่งแต่ว่ามัน pattern สี่เหลี่ยมเหมือนกันอะไรประมาณนี้อันนี้คือสี่เหลี่ยมไม่เกี่ยวนะแต่ว่าพูดถึงว่าถ้ามันรูปแบบไหนมันก็รูปแบบเดียวกันแต่ว่ามันอยู่คนละตำแหน่งเฉยๆนะครับ เช่นคีย์ G นี่คอร์ด G อยู่นี่ คอร์ด A ก็อยู่นี่นะครับจับเหมือนกันแต่คนละช่องแค่นั้นเองนะครับ คนละช่องคนละ fret นั่นแหละ เรียกง่ายๆนะครับ แต่คีย์ C นี่มันเป็นคีย์ root คีย์หลักของดนตรีนะครับ ไม่ควรที่จะไปฝึกคีย์อื่นก่อนนะครับแต่คอร์ดต้องฝึกทุกคอร์ดนะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้ที่จะให้ดีเลยก็คือ จำให้ได้ด้วยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าผมก็จำไม่ค่อยได้หรอกนะครับ ตรงๆเลยนะครับ คีย์ C เนี่ยมีคอร์ดอะไรบ้าง มีคอร์ด C C แล้วก็135นะครับ135ก็คือ C แล้วก็อะไรอีก E G นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นคอร์ด C ก็คือ Triad chord นั่นเองนะครับ คอร์ดอื่นก็เหมือนกันนะครับ ก็ใช้135เช่นกันนะครับ แต่ว่าเป็นคอร์ดอื่นแค่นั้นเอง คอร์ด F แต่ว่าคอร์ด F ไม่ได้ว่าเอา135ของ C มาใช้นะก็ต้องเอา135ของ F เหมือนกันเช่นอย่างเงี้ย เห็นไหมก็ต้องเอา135เป็น F ประกอบด้วยโน้ตอะไรประกอบไปด้วยโน้ตอะไรประกอบไปด้วยโน้ต F C แล้วก็ A ก็กลายเป็นคอร์ด F จำไม่ได้แม่นนะครับ ก็ดูเอาจากตรงคอนี่แหละนะครับ ไม่ได้ว่าท่องจำมานะ ดูตรงคอนี่แหละนะครับ แต่ไอ้ที่จำคือจำการจับมานะครับ ประมาณนั้นนะครับ คอร์ด C คีย์ C นี่ก็เอาหัดตีคอร์ดใหม่ๆนะครับ ก็ เล่นคอร์ด C ก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยเอาเป็นกลุ่มของสเกลนี่ก่อนนะ เนี่ยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องคีย์นะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้แหละ แค่นี้พอแล้วนะครับ เอาไว้วันหลัง เดี๋ยว พูดหมดเดี๋ยวไม่มีอะไรพูดอีกนะครับ ยิ่งไม่ได้รู้อะไรมากมายอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเกาวิธีการตีคอร์ดด้วยนะครับ อันนี้มันเป็น basic ส่วนไอ้ ความรู้เราค่อยๆ อัดกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่า วันเดียวมันไม่หมดหรอกครับ อันนี้คือ ให้กำลังใจน้องๆก่อนนะครับ เห็นหน้ากันนิดนึง เห็นหน้ากันนิดนึง หน้าประมาณนี้นะครับ หน้าโจรหน่อยนึงนะครับ นี่ให้เห็นหน้ากันเลยนะ เป็นไง เป็นไง หล่อหรือโจร โจรหรือหล่อ <laughs> นะครับ ก็คืออยากจะบอกว่านะครับ ผมทำคลิปไม่ค่อยเก่งหรอกนะครับ พี่ก็มาสอนน้องๆสำหรับเด็กๆพวกฝีมือแล้วนี่คือสอนกันไม่ได้นะครับ เราต้องไปเก็บเกี่ยวเข้าเหมือนกันนะครับ อันนี้เรามาแบ่งปันกันเรื่องทักษะกีตาร์ นะครับ เพื่อให้ ต่อยอดสำหรับคนที่อยากจะเล่นกีตาร์นะครับ อันนี้คือพูดให้กำลังใจแล้วอย่าหาว่าพูดเยอะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เบสิกแล้วก็ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับเราเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวมี เทคนิคมาฝากนะครับ เกี่ยวกับการตีคอร์ด เกี่ยวกับการใช้มือขวานะครับ มือขวานี่สำคัญนะ ไม่ใช่แค่มือซ้ายนะ สำคัญนะ จะบอกให้ เพราะว่าอะไร หนึ่งละเราจับคอร์ดได้เนี่ย แต่เรา เนี่ยแต่เราตีไม่ได้นะ เราตีคอร์ดยังไงอ่ะ ไม่ใช้ pick ได้ไหมไม่ใช้ pick ได้ไหม ไม่ใช้ pick ตียังไงนะครับ ตียังไงถ้าไม่ใช้ pick แล้วใช้ pick ตียังไงนะครับ เรามาสอนกัน เห็นป่ะ ส่วนพี่นี่ไม่ค่อยใช้นะครับ pick ก็ใช้อยู่บ้างก็คือฝึกกันนะครับ เพราะว่าอะไรพี่มองสำหรับพี่นะพี่ไม่มีเล็บนะ พี่ไม่มีเล็บ เห็นป่ะ แต่ทำไมพี่ถึงชอบ บางคนไม่มีเล็บเขาเล่นไม่ได้นะกีตาร์เนี่ยเพราะว่าต้องใช้เล็บ อันนี้เล็บสั้นจุ๋ๆเลยเท่ากับ ไอ้เนี่ย เท่ากับเนื้อเลยเห็นป่ะส่วนใหญ่มีแต่เนื้อนะ เล็บไม่มีเห็นป่ะมันไม่ได้ยาวเพิ่มมานะ นะ เพราะอะไร เพราะมันได้เปรียบนะบางทีเราโซโล่อย่างเงี้ยโซโล่เราจะ เนี่ยก็แค่นี้ก็เอาปลายนิดๆเนี่ยแหละปลายนิดๆเนี่ยแหละเนี่ย หรือจะอย่างนี้ได้เนี่ย เนี่ยนะแล้วก็บางทีเราจะใช้เบสเนี่ย เกาเห็นปะโซโล่ไปด้วยเกาไปด้วยได้หมดเลยอะไรเงี้ย เนี่ยนะมันได้เปรียบกว่า นะครับ เราจะเล่นโซโล่เราจะเล่นเกาอะไรก็ได้เปรียบกว่าการใช้มือขวา ให้ช่ำชองอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ลากันไปเท่านี้แหละครับท่านนะครับ บ๊ายบายน้องๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม